กระทะตัวนี้อยากแนะนำอันนี้เหมาะสำหรับคอนโดนะใครอยู่คอนโดแนะนำเลยกระทะ MEYER ค่ะ เราจะทำแกงกะหรี่ค่ะ อันนี้อยากทำไข่นิดนึงตัวนี้เป็นน้ำมันมะกอก ขอใส่นิดนึงอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใครอยู่คอนโดแนะนำเลยเพราะว่ากระทะตัวนี้จบตัวนี้26นิ้วค่ะแล้วก็สามารถต้มแล้วก็จะมีเหมือนกับตรงปากตรงนี้ค่ะสามารถเทน้ำเทอะไรได้ง่ายมีสองฝั่งเลยแล้วก็ย่างก็ได้แล้วก็ผัดข้าวผัดพอดีผัดข้าวผัด3คนทานได้ ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ สามารถเอาไปต้มมาม่าห่อเดียวก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปค่ะสำหรับคนที่อยู่คอนโดใบนี้คือจบเลย จะใช้น้ำมันหรือไม่ใช้ก็ได้ค่ะแต่หน้าอันนี้เราจะลองทำไข่แบบ ไข่นี่นิดนึง อุ้ยกระทะยังไม่ร้อนอะเสียใจ <laughs> เดี๋ยวเพิ่มไฟก่อนค่ะตัวนี้จะเพิ่มไฟอยู่ที่800จะทำแบบ พอดีจะทำแกงกะหรี่ค่ะก็จะมีไข่ที่แบบ อยู่ข้างหน้าไข่อยู่ข้างๆใช่ไหม
อืม
ถ้าเป็นญี่ปุ่นจริงๆไข่ม้วนเมื่อกี้ไปวางก็ได้นะแต่ว่าอันนี้ก็คือโชว์กระทะตัวนี้นิดนึง ไข่ที่800เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอสักครู่ กระทะตัวนี้ดีมากเหมือนกันค่ะร้อนเร็วในคลิปมันทำยังไง ไปแล้วหมุนเนาะ ไม่ใช่ <laughs> สงสัยไหมว่าเรากำลังทำอะไรคืออย่างนี้เคยเห็นคลิปอย่างนี้ไหม แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยแล้วหมุนอะ แล้วไข่อะ มันก็ไอเนี่ย ไข่มันก็ ม้วนเป็นนั่นแล้วมันก็หลุดออกมาเคยเห็นไหม แต่อันนี้เราทำไม่ได้นะ
มันต้องฝึกกายกรรมก่อนใช่ไหม
<laughs> มันยากค่ะถ้าใครซื้อสองตัวนี้บอกเลยตัวนี้ดี เราก็เลยเอาของอันนี้ค่ะที่มาจากกระทะอันนู้นอะเอามาใช้ อันนี้ออกง่ายเหมือนกันค่ะเราใส่น้ำมันนี่ไม่ใช่เพราะว่ามันติดนะกระทะตัวนี้ก็คือพื้นผิวเหมือนกับกระทะตัวเมื่อกี้เลยค่ะแต่ที่เราใส่ แบบนี้เพราะว่า เราชอบให้มันมีน้ำมันนิดนึงนะคะอันนี้เป็นความชอบส่วนตัว ใส่น้ำมันจะชอบใส่น้ำมันมะกอกนิดนึง ค่ะอันนี้เนื่องจากมันเป็นกระทะที่ไม่ติดใช่ไหมคะ เราก็เลยไม่ได้ไปล้าง เพราะอันนี้แบบทดลองคือห้องครัวเราแบบแสงมันไม่พอค่ะ
เช็ดออกได้เลย
เราก็เลยเช็ดออกอุ้ย เช็ดออกนะคะก็จะเช็ดตัวนี้สะอาดเรียบร้อยแล้วก็ เช็ดออก ตัวนี้แกงกะหรี่ อันนี้คืออะไรอันนี้คือเนื้อแองกัสนะคะเนื้อแองกัสตุ๋นจากร้าน
อ๋อ
Roddeeded รสดีเด็ด by คุณนพนะคะถ้าเกิดใครสนใจนะ ได้อันนี้เราสั่งมาเพราะว่าเป็นเนื้อตุ๋นเมนูง่ายๆแบบคือย่นเวลาเนี่ยถ้าตุ๋นเนื้อเองเนี่ยลำบากละ อันนี้ง่ายๆเลย ใส่เนื้อตุ๋นลงไปค่ะ
อืมอันนี้ฟรีซไว้อันนี้100
100 บาทนะคะเป็นเนื้อแองกัสประมาณ200 กรัมนะเท่าที่เห็นในคุณนพบอก
200 กรัมอ่า เขาจะมีน้ำใสมาให้ด้วย
ใช่เป็นน้ำใสซุป
ปกติเป็นเกาเหลา
เป็นน้ำเป็นเนื้อนะคะแล้วก็มีน้ำมาด้วย ข้อดีตรงนี้แหละ
มีน้ำจิ้มให้ด้วย
จริงๆมีน้ำจิ้มให้ด้วย
อ่า
เดี๋ยวเราขอใส่ให้หมดนะเพราะว่ามันเป็นแบบ น้ำที่อยู่ข้างใน เนื้อตัวนี้ดีมากเลยเยอะมาก100 บาทเท่านั้นคือตุ๋นเองไม่คุ้มบอกเลยตอนนี้ ซื้อตัวนี้คือจบเลย
แล้วเราก็จะยกบ้านคุณนพมาไว้ที่บ้านเรา
<laughs> คือดีมากค่ะเดี๋ยวนี้ดีมากคือพอมีเมนูตัวนี้ออกมานะคือดีใจเลย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเราเปิดไฟแรงหน่อยเป็นเปิดแบบต้มค่ะฮอตพอต จะเป็นประมาณไฟ 2,100 เลยแหละสูงอยู่ น้ำตัวนี้รอให้มันเดือดกระทะตัวนี้ไม่ได้มีฝามานะคะใครมีฝาอะไรก็เอามาปิดได้แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ก็ไม่ต้องปิดก็ได้ค่ะนี่เราไม่ได้ปิดโอเคตอนนี้เนื้อของเราละลายแล้วนะคะเราใส่นี่ค่ะ นี่อะไรกันนี้มันม่วงถามว่าทำไมไม่ใส่มันฝรั่งเพราะว่า ออกไปฟู้ดแลนด์แล้วมันไม่มีฟู้ดแลนด์ไม่ขายมันฝรั่งนะคะเราก็เลยเจอมันม่วงเราก็เลยใส่มันม่วงเข้าไปแล้วก็ ใส่อันนี้ค่ะ หอมใหญ่ ไม่ได้ใส่แครอทนะคะเพราะว่า พี่หยกไม่กินพี่หยกไม่กินแครอท
<laughs>
เราใส่เป็นนี่ค่ะมันม่วง แล้วก็ หอมใหญ่ค่ะ อันนี้เราจะตุ๋นสักพักนะคะ ให้ อันนี้วางตรงนี้ได้สรุปก็คือถ้าใคร
อ่า
คือเราไม่ได้ซื้อไอ้ตัว ตะหลิวหรือว่าอะไรที่เป็นใช้สำหรับกระทะนี้เพราะว่าเราซื้อกระทะอันนู้นมาก่อนแล้วมันมีอันนี้ก็เลยใช้อันนี้มาตลอดเลย
แล้วเรากลัวเรื่องเป็นรอยขีดขูดขีดด้วยปะ
ไม่มันมีขายที่มันเป็นใช้สำหรับเตาอันนี้แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาก็เลย
อ๋อมีใช่ไหมอ๋อใช่อันนี้ได้
จะเห็นในคลิปว่าจะใช้เป็นตัวนี้ <laughs> เนื่องจากว่ามันก็ใช้ได้เหมือนกันก็เลยไม่ซื้อค่ะ
อ๋อโอเค อืมมีแมววิ่งด้วยโอเค
<laughs>
<laughs>
คือห้องครัวไฟมันไม่พอ เลยต้องแบบมาทำตรงนี้อันนี้ห้องนั่งเล่น
เออ เอออันนี้เป็นห้องสุกี้ด้วย
ห้องนั่งเล่น
เออเราเปิดร้านสุกี้ที่บ้านได้เลย
เพราะว่า ไฟมันดีกว่าเพราะว่าห้องครัวจะแบบว่า
แสงนี่แสงธรรมชาติเลยนะ
ของเยอะห้องครัวจะของเยอะมากก็เลยแบบ
เออ เออ
มืด
นี่แสงธรรมชาติเลย
อันนี้แสงแบบธรรมชาติไม่ได้เพิ่มอะไรอันนี้เราก็ต้องต้มรอจนมันเดือดอันนี้เดือดแล้วนะคะแล้วก็สุกแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะ ง่ายๆเลยกับไอ้ ก้อน ผงไอ้แกงกะหรี่อะค่ะมันจะเป็นก้อนแบบนี้อันนี้เป็นสูตรไม้นะคะเป็นมีเดียมฮอต คือเรากินไม่ค่อยเผ็ดปกติอะเราจะกินแบบสูตรไม้แต่พี่หยกเขาอยากกินมีเดียมฮอตนะคะ ก็เลยซื้อมา2 อันกะว่ากำลังคิดตัดสินใจว่าจะเอายังไงดีใส่อย่างละก้อนไหมหรือว่ายังไง
เราจะลองเผ็ดดูไหม
อ๋อที่หยกจะลองเผ็ดใช่ไหมโอเค
เออ
งั้นอันนี้เราปัดตกไปก่อนนะคะ
อ่า
เพราะว่าพี่หยกบอกว่าขอเป็น medium hot ค่ะ
อ่าอยากลองเผ็ดเผ็ดดู
เปิดออกมามันจะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้นะคะ หยิบใช้ง่ายมากเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ
อ๋อเป็นก้อนๆเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้นะคะ ก็แค่
อ๋อก้อนหนึ่งก็คือหนึ่งเสิร์ฟ
จริงๆแล้วมันต้องหักค่ะ
อ้าวอ๋อเหรอ
ก้อนข้างในตรงนี้คือมันรวม
อ้าวข้างหน้ามันรวม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหักก่อน หักตอนที่มันอยู่
เหรอ
หักตอนที่มันอยู่ใน
เหมือนกินช็อกโกแลตเลยอะ
อันนี้ค่ะ อันนี้เราไม่รู้ว่าเราจะใส่กี่ก้อนนะคะ เราขอหักใส่ไป ขอใส่หนึ่งก่อน
ไม่รู้ว่าความเข้มข้นมันเป็นยังไง
ไม่รู้ว่าความเข้มข้นจะแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ต้องลดไฟละ น้ำซุปจะหมดละ <laughs> น้ำซุปเปิดไฟแรงไปหน่อยอ่ะ จริงๆแล้วน้ำซุปอะให้มาเยอะกำลังดีเลยเพราะที่เราจะทำสูตรเนี้ยคือกะจะไม่ใส่น้ำนะแต่ว่าเมื่อกี้มัวแต่คุยมากไปหน่อยแล้วเปิดไฟแรง น้ำหายหมดเลย เพราะว่าน้ำซุปคือเข้มข้นแล้วอร่อยมากแล้วจริงๆอ่ะ เข้าใจว่าคือคิดว่าจะไม่ปรุงอะไรเลย ขออนุญาตใส่น้ำ อันนี้ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะคะ จริงๆกะจะไม่ใส่น้ำ เพราะว่าน้ำซุปของเนื้อตุ๋นแองกัสที่ร้านเนี่ย ชิมแล้วอร่อยมาก จริงๆแล้วมันไม่ต้อง แต่อันนี้ต้องขออนุญาตใส่น้ำแล้วเป็นแบบนี้ เนื่องจากว่ามันไม่มีน้ำเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ใส่ไปหนึ่งก้อนนะคะหนึ่งก้อนแบบหนึ่งไอ้นี่เลยเหมือนก้อนน้ำแข็งอะค่ะ หักไป ขอชิมนิดนึง ตอนนี้เป็นไง อ๋อ อร่อยแล้ว ก้อนเดียวจบ
หืม
อร่อยไหม
เฮ้ยเอาเราโอเค
จบเลยก้อนเดียวนะคะ
เออ
ใส่ก้อนเดียวเท่านั้น
มันเป็นกลิ่นแกงกะหรี่แบบ
ก้อนเดียวก้อนเท่าน้ำแข็งค่ะ
ใช้ได้อะ
อันนี้ก็คือเขาบอกว่าวิธีทำข้างนั่นนะคะ ก็คือเคี่ยวต่อไป เคี่ยวต่อไป ตอนนี้ทุกอย่างจริงๆกินได้แล้วนะ เราต้องเคี่ยวไหม จริงๆเราทำทุกอย่างมาง่ายๆ อันนี้ ปุ๊บ ถ้าเคี่ยวต้องใส่ไฟน้อยลงไป ไฟ400 เคี่ยวอีกสักพักก็ได้ค่ะ มีเดียมฮอตก็ไม่ฮอตหรอก เนาะ
อืมหรือถ้าใส่เยอะๆก็อาจจะฮอตก็ได้
รสชาติ แต่เราเมื่อกี้รสชาติของน้ำซุปมันมีทุกอย่างครบแล้ว ใส่เข้าไปน่าจะเข้มเกินไป
เออ
อันนี้เนื่องจากว่าเนื้อมันเคี่ยวมาแล้วนะคะ ทุกอย่างเริ่มง่ายเราคิดว่าพอดีกว่า จบ เนื่องจากเนื้อมันเคี่ยวมาแล้ว แล้วก็ผักมันก็ไม่ต้องนาน มันก็เลยง่ายค่ะ เมนูนี้เลยแนะนำเลย สั่งได้สั่งทาง Roddeeded ก็ ลองดูในแฟนเพจร้านใช่ไหม ว่าวิธีการสั่งนะคะ อันนี้เราจะ ได้สองที่ค่ะ สองที่แบบว่าเยอะๆอยู่นะ อันนี้ก็ถือว่าเยอะ สำหรับหนึ่งคน เยอะอยู่
โอ้เยอะเยอะจริงจริงจริง
เยอะมาก อันนี้คือได้อีกที่หนึ่ง อันนี้ใส่ลงไปสักหน่อย เรียบร้อยค่ะ อันนี้เมนูแรก นะคะ แกงกะหรี่
ว้าว
แกงกะหรี่เนื้อ แองกัส จากร้าน Roddeeded